สวัสดีครับ ผมเจ้าป่าเขย่าโลกนะครับ วันนี้นะฮะจะมา reaction หนังหนึ่งเรื่องนะครับ ที่จะเข้าในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้านะครับผมหนังเรื่องนี้นะจำลองเหตุการณ์ในอเมริกานะถ้าเกิดมีสงครามกลางเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิดเหตุโกลาหล มันจะเกิดภาพแบบไหนนะครับผม คลิปนี้นะฮะต้องขอบคุณทางช่อง YouTube หมาแกะหนังด้วยนะฮะเพราะว่าเขาทำเป็นซับไทยนะครับผม คือทางซับไทยอย่างเป็นทางการเนี่ย ทาง A24 ฮะไม่ได้ปล่อยแบบในเวอร์ชั่นภาษาไทยมานะฮะก็ต้องใช้คลิปแล้วก็การทำของน้องหมาแกะหนังนะฮะน้องกัสนะครับผมนะฮะผมจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งเขาทำออกมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะแล้วก็จะมาคุยรายละเอียดกันทีหลังนะครับ
19 states have seceded.
The United States Army ramps up activity.
The White House issued warnings to the Western forces as well as the Florida Alliance.
The three-term president assures the uprising will be dealt with swiftly.
Let me know if you want to try anything on.
Are you guys aware there's like a pretty huge civil war going on
สามสมัยคืออะไรอ่ะ
all across America?
We just try to stay out. With what we see on the news, seems like it's for the best.
Citizens of America, the so-called Western forces of Texas and California have suffered a very, very great defeat at the hands of the United States military.
Mr. President, do you regret the use of airstrikes against American citizens?
Alex Garland นะฮะ
We're moving into DC today.
We need to go down there.
They shoot journalists on sight in the Capitol.
เส้นดัน ว่ะ
Every instinct in me says this is death.
Flood it.
Every time I survived a war zone, I thought I was sending a warning home. Don't do this. But here we are.
There's some kind of misunderstanding here. What? Well, you're American, okay?
Okay. What kind of American are you? You don't know?
The Western forces will reach the White House on July 4th.
Oh my God.
Get in the car! Get in the car!
Move, move, move!
You're gonna hang back.
I'm not hanging back.
One nation under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Go, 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 go!
คือผม มองว่า
God bless America.
อย่างนี้ฮะ Civil War 2024 นะครับผม ดูไม้ผี มีนาเมษานี่ฮะ ผมมองงี้ฮะ เดี๋ยวผมจะย่อให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ อ่ะ นะฮะ ปิดเสียง ผมมองว่าหนังเรื่องนี้เราต้องดูเหตุจูงใจก่อนนะฮะว่า จากตัวอย่างเนี่ยเหตุจูงใจ เรื่องไหนนะที่ทำให้มีการแบ่งแยกดินแดนนะครับผม กลับไปสู่ การแบ่งแยกออกจาก รัฐหลายๆรัฐรวมกันเป็น United States ไงนะฮะนะแล้วก็ในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการพูดถึง แคลิฟอร์เนียนะครับผม กับรัฐทางตะวันตก เนี่ยรัฐเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียเป็นกองกำลังตะวันตกซึ่งสองรัฐนี้ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะสองรัฐนี้นะครับ ทำยอด GDP อ่ะให้อเมริกาสูงมากเลยนะฮะเท็กซัสนี่ขายน้ำมันแล้วก็ทรัพยากรเยอะมากเลยนะฮะส่วนแคลิฟอร์เนียก็รู้อยู่นะฮะบริษัท tech ต่างๆ Google Microsoft Facebook Amazon ต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้น เป็นรัฐ ที่ทำ GDP อันดับ ต้นๆของสหรัฐอเมริกาเลยฮะ นะถ้าเกิดฝั่งตะวันออกเนี่ยก็คือนิวยอร์กแล้วก็พวกฟลอริดานะครับผมทางฝั่งนั้นเนี่ย สองรัฐนี้ ทีนี้ มันมีการพูดถึงอะไรอีก พูดถึง สมัยที่3ของประธานาธิบดีนะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมก็คือ2วาระติดต่อกันแล้วก็ต้องหยุด นะครับผมก็คือ8ปี นะแต่เนี่ยสมัยที่3มันก็อาจจะเป็นแรงจูงใจหนึ่งผมมองว่าซึ่งแรงจูงใจตรงนี้ มันคล้ายๆเผด็จการว่ะ ต่อแบบเรื่อยๆนะครับผมไป3สมัยแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาถูกไหมฮะ12ปีนะ แล้วทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ได้อันนี้ไม่รู้ต้องดูในหนัง ถูกไหมอยู่ๆจาก2เป็น3สมัยอย่างเงี้ยเพราะว่าเกิดเหตุความไม่มั่นคงหรือว่าไง ต้นเหตุของมันเนี่ยคืออะไร แล้วก็ในตัวอย่างเนี่ย มันมีมาใน วอชิงตันดีซีด้วยนะฮะเป็นกองกำลังบุกเข้ามานะ แล้วก็ตึกรัฐสภาอะไรพวกเนี้ย เนี่ยฮะดีซีเนี่ย เสาโอซิริสนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ น่าสนใจ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือหนังเรื่องนี้อ่ะมันได้ทางผู้กำกับอเล็ก การ์แลนด์นะครับผมซึ่งอเล็ก การ์แลนด์เนี่ยเขาถนัดทำหนังแบบ เน้นสมจริง แล้วก็เป็นไซไฟเป็นโลกสมมุติขึ้นมาเรื่อง ก่อนๆที่เขาผ่านมาเช่น แฟรนไชส์28 Day 28 Months Later นี่ฮะ นะครับผม ได้เดนนี่บอยกำกับ แล้วก็เรื่อง Ex Machina นะฮะ Annihilation เนี่ยสองสามเรื่องเป็นแนวไซไฟ แล้วก็เน้นความสมจริง แล้วหนังเรื่องนี้อ่ะผมมองว่าน่าสนใจนะครับผมติดตามดูเลยเรื่องนี้ ห้ามพลาดนะฮะ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกว่าโทนแบบไหน ผมให้นึกง่ายๆ หนังยุคหลังก็คืออย่างโทนแบบ ช่วงเริ่มเรื่องของWorld War Z นะครับผม บวก Purge โลกวันโลกาวินาศละนะครับผมแบบ Purge แล้วก็หรือว่าหนังที่ฉาย long take ถ่ายด้วยทำด้วยการ long take นานๆ เช่น Bushwick เอาสามเรื่องนี้พอผมว่าโทน เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ช่วงแรกของ World War Z แล้วก็ โทนแบบ The Purge แล้วก็หนังที่ถ่ายทำ long take ยาวๆ เรื่อง Bushwick นำแสดงโดย เดฟบาซิต้านั่นแหละครับ โทนอย่างนั้นเป็นโลกสมมุติขึ้นมาแบบเป็นโลกาวินาศแล้วก็แบบคนอลหม่านกันเอาตัวรอดไม่มีกฎหมายนะครับผมไม่มีกฎหมายละเป็นโลก เขาเรียกว่าผู้ที่แข็งแกร่งจึงจะอยู่รอด หรือว่านึกถึงเรื่องนี้นะฮะWar of the World ไอช่วงที่มันแบบ หนีแล้วก็มีทหารเข้ามาควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นแหละครับผมว่าโอเคนะ ก็ วันนี้นะครับ reaction เท่านี้นะฮะแล้วก็ใครอยากจะติดตามนะก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะครับผมแล้วก็ในวัน พรุ่งนี้หรือว่าวันนี้แหละ อาจจะมีรีวิวสดกันนะครับผมติดตามดูกันได้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเลยนะครับ คุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ